เพราะว่าใบบัวมันจะใหญ่ แล้วเวลามัน นี่ครับ เวลามันเน่าแม่นบ่
ครับ
มันก็จะมาจับมากินนะครับ อยู่นี่จะมีหอยปัง หอยจูบนะครับ แล้วก็
หอยปัง
พวกกุ้ง โอ้ นี่ พวกหยัง
ตัวใหญ่แล้วครับนี่
นี่ครับพี่น้อง
นี่ครับ โอ้ นี่ครับ
นี่
หอยปังเนาะนี่เนาะ
ครับ เมื่อก่อนก็ลงทุนนี่แหละครับ เฮาหาเงินได้ในสวน เฮาก็มาลงทุนม่วนจังซี่นะครับ ม่วนบ่ฮ้องบ่แอ่วกินนะครับ นี่
คือบ่ฮ้องกิน
แม่นครับ เฮาก็จะ
กินแบบเงียบๆ
แม่นครับอ้าย โอ้ เฮาก็สิได้ นี่ครับ มันออกลูกออกหยังมานี่ครับ เห็นบ่ครับ ลูกมันนี่
โอ้ นี่เนาะ
นี่ลูกมันนี่
ครับ โอ้
มันก็เป็นดอกเบี้ยดอกหยังให้เฮาอีกนะครับ ผมซื้อมาปล่อยอยู่นี่มันแค่
ครับ
2 กิโล ตอนนี้มันสิเป็นพันนะครับ เทิงลูกเทิงแม่ดอกครับ
ครับ
บัดหอยจูบก็จะอยู่นี่คือกันนะครับ
หอยจูบก็อยู่นี่
แม่นครับ มันเลี้ยงนำกันได้ เวลาเฮาจะจับกุ้ง
ในนี่ก็มี กุ้งก็มีในนี่
แม่นครับ กุ้งอยู่นำกันนี่แหละ
กุ้งก้ามแดง กุ้งแม่น้ำ
แม่นครับ มันจะบ่ขึ้นมาตอนกลางวันนะครับ มันจะหากินตอนกลางคืน ครับผม
โอ้นี่ครับ
เป็นหม่องอนุบาลครับนี่ เวลาเฮาอยากได้เฮาก็ดักเอา ถ้าเป็นกุ้งแม่น้ำเฮาก็ใส่วิธีผันน้ำออก ดูดน้ำเอานะครับ
เอาแล้ว เอา มันกินมะละกอจังซี่บ่
แม่นครับ มันจะกินพวกผักผลไม้ครับ สำหรับหอยปัง เลี้ยงง่าย ไข่ทั้งปีครับ ไข่มันเต็มอยู่ฝั่งสาดอก
เนาะ
รอบข้างนะครับ
ครับ โอ้ เนี่ย มันฝังอยู่ซั่นเนาะ
ครับ ครับ นี่ พอเวลา 1 สัปดาห์มันก็ลงน้ำไปเองมันนะครับ บ่ต้องมาเสียเวลาเอาพงเอาเพาะ เมื่อก่อนผมประสบปัญหานะครับ
ครับ
มันบ่มีที่ระบายน้ำ แต่ตอนนี้น้ำมันอยู่โตแล้ว มันก็จะอยู่ มันสิขึ้นมาวางระดับของมัน เมื่อก่อนน้ำมันบก มันก็เลยไข่อยู่ต่ำ บัดน้ำมันขึ้น มันก็เลยท่วม ผมก็ต้องเอาไปฟักอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ
โอ้ ครับ คือเฮาบ่ต้องคิดว่าขุดคลองขุดสระแล้วก็เลี้ยงปลาอย่างเดียว
แม่นครับ ปลายังขายบ่ได้ซ้ำมื้อนี้นะครับ มันมีต้นทุนค่าหัวอาหารอีกเด้
ปลาเนาะ
แม่นครับ แต่ว่าตัวนี้มันจบเลย เฮาซื้อแล้วก็ปล่อยเลย นี่ครับพี่น้อง เขาก็จะไข่ เขาจะขึ้นมาไข่อยู่
เขาไข่จังซี่
ตามฝั่ง แม่นครับ
เขาบ่ได้ขึ้นไปไข่คือไอ้หอยเชอรี่เนาะ
บ่ครับ ไข่เขาจะเป็นสีขาวเลยพี่น้อง
เขาไข่เป็นดิน เขาไข่ไข่กับดินเนาะ
แม่น แม่นครับ นี่ ไข่จะเป็นสีขาว ฮังหนึ่งนี่ก็บ่ต่ำกว่า 50 ขึ้นนะครับพี่น้อง
50 เม็ด
50 หน่วย โตนะครับ เวลามันฟักเปอร์เซ็นต์ที่ได้ต่อหนึ่งครั้ง
50 โตเนาะ
ปีหนึ่งมันจะไข่อยู่จังซี่แหละครับ แล้วแต่ความสมบูรณ์นะครับ ถ้ามันกินดีมันก็ไข่ ไข่ ไข่อยู่จังซี่แหละครับ
บ่มีพิษมีภัยเนาะ
แม่นครับ บ่มีพิษมีภัยหยัง
บ่ฮ้องกินนำ
แม่นครับ บ่ฮ้องกิน
คือเป็ดคือไก่เนาะ
แม่นครับ
โอ้ ส่วนนี่
ลงมาทางลุ่มมันก็จะเป็นพวก
เขาเรียกว่าเลี้ยงแบบว่าบ่ต้องให้เป็นภาระเฮาติเนาะ
แม่นครับผม
โอ้
นี่ครับ ม่วนนี่ก็เป็นหอยจูบ ได้ไปอีกเด้งหนึ่งครับ แล้วก็กุ้งฝอย กุ้งก้ามกรามก็ได้ไปอีกเด้ง สองสามเด้งเลยครับนี่
เฉพาะพื้นที่บ่ได้หลายเนาะ
แม่นครับ บ่จำเป็นต้องไปขุดใหญ่
ครับ
มากมายนะครับ แต่ว่าถ้าใหญ่ถ้าจะเลี้ยงหลายก็ ตัวนั้นก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ